สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa Payakorn หรือสาวไพ่ทาโร่นะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะของชาวราศีกันย์ นะคะ ประจำเดือน เมษายน 2567 ราศีกันย์คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายนถึง 16 ตุลาคม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีกันย์เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเดือน เมษายนนี้นะ <coughs> ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าการทำนายดวงนี้เป็นดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ดูอย่างมีสตินะคะ ซึ่งเราจะดูให้ในเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพและก็โชคลาภนะคะ อ่ะขออนุญาตหยิบไพ่แทนชาวราศีกันย์นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ชาวราศีกันย์ไพ่ใบแรกเนาะ ที่ได้ไพ่ เด็กถือถ้วยค่ะ ได้ไพ่6เหรียญ ได้ไพ่คิงถือเหรียญค่ะ เด็กถือดาบนะคะ6ดาบ <coughs> ได้ไพ่5ดาบ นะคะ ราศีกันย์ช่วงนี้นะ ได้ไพ่7เหรียญ8ไม้เท้า1ไม้เท้าแล้วก็8ดาบ ราศีกันย์นะขออนุญาตขยับนิดนึง <coughs> ช่วงนี้เป็นจังหวะช่วงที่ชีวิตของคุณอาจจะหนักหน่วงอยู่สักหน่อยนะคะ หนักหน่วงจากอะไรนะคะ หนักหน่วงมาจากว่าช่วงนี้น่ะ คุณน่ะตัวคุณน่ะเหมือนเด็กถือถ้วยอะ เด็กถือถ้วยนะคะคือรู้สึกแบบว่า เป็นการที่จะ คือเด็กมีอารมณ์แบบเด็กๆหมายถึงว่า อาจจะเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองนะคะคนที่แบบคิดเองเอาแต่ใจตัวเองนะคะแล้วก็ อาจจะแบบว่าช่วงนี้อาจจะแบบ ฉันคิดแบบนี้นะฉันจะทำแบบนี้นะโดยที่ไม่สนใจ คนรอบข้าง อันนี้พูดตามไพ่เนาะ <laughs> ไม่สนใจคนรอบข้างไม่สนใจว่าคนรอบข้างจะคิดยังไงนะคะแต่คุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง นะคะ ในช่วงนี้นะบอกเลยคุณจะเอาตัวเองเป็นที่ตั้งไม่สนใจใครจะคิดยังไงนะคะแล้วก็คุณมีปัญหาบางคนมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะช่วงนี้การเงินของคุณอาจจะรั่วไหลแต่ถ้านะใครมีปัญหาอยากกู้หนี้ยืมสินนะคะช่วงนี้ถ้ายื่นเครดิตผ่านนะถ้ายื่นกู้ยืมก็ผ่านนะคะช่วงนี้เนาะอาจจะเป็นช่วงที่ หรือไม่คุณอาจจะมีรายจ่ายมีภาระค่าใช้จ่ายกับเด็กๆนะคะอาจจะเป็นช่วงปิดเทอมอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายกับเด็กๆนะคะ เนาะแล้วก็คุณคิดเสมอว่าสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ว่าคุณจะต้องเป็นคนที่ โดดเด่น มีเงินอะนะคะคุณจะต้องเป็นคนที่มีเงินอะ สิ่งที่คาดหวังและก็คิดนะคุณจะต้องเป็นคนที่มีเงินนะคะซึ่ง ก่อนหน้านี้นะคะก่อนหน้านี้คุณอาจจะมองหานะคะ มองหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแต่มันเป็นปัญหาและก็อุปสรรคของคุณนะคะเพราะมีไพ่ดาบขึ้นมา เด็กมองหาปัญหาอุปสรรคแล้วไพ่ก็หกดาบขึ้นมาด้วยคือ จังหวะเวลาของคุณนะหมอบอกว่าเวลาจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นคือทุกอย่างต้องอาศัยเวลานะของคุณนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช่วงนี้นะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้คือ คุณไม่ค่อยโอเคกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนร่วมงานนะคะ เขาไม่โอเคกับคุณ นะคะ สิ่งที่เขาทำหรือสิ่งที่คุณทำอ่ะเขาไม่เห็นด้วยนะคะไม่เห็นด้วยพอไม่เห็นด้วยเสร็จเขาก็ไม่ให้การช่วยเหลือนะคะคุณต้องเดินด้วยลำพังด้วยลำแข้งของตัวเองทำด้วยตัวเองนะคะ ปัญหาอุปสรรคของคุณปัญหาหลักของคุณเลยคือ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร สิ่งที่คุณ ทุกคนลงมือทำงานสักอย่างก็หวังออกดอกออกผลถูกไหมคะ แต่สิ่งที่คุณทำอยู่ณตอนนี้มันอาจจะไม่ออกดอกออกผลอย่างที่คุณหวังและตั้งใจ นะคะ มันยังไม่ได้เห็นผลชัดเจนว่าโอเคนะงานที่คุณทำอยู่มันสร้างเงินให้คุณมากมายอะไรเงี้ย แต่อิทธิพลของคนรอบข้างหรือว่าสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณคนที่อยู่รอบตัวคุณเขาก็บอกให้คุณ ก็ทำงานไปก่อนทำงานนี้ไปก่อนนะคะเพื่อความก้าวหน้าในสักวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย คือมันสามารถที่จะต่อยอดขยับขยายไปได้ในเรื่องของการงาน ต่อยอดขยับขยายไปได้คุณอะใจจริงอะคุณอยาก ไปเริ่มต้นงานใหม่นะ ใจจริงคุณอยากไปเริ่มต้นงานใหม่ไปอะไรใหม่ แต่ว่าบางทีบางอย่างมันก็ยังเป็นไปไม่ได้ ได้ไพ่8ดาบเข้ามา เพราะว่าปัญหาที่อยู่รายล้อมรอบตัวคุณนะคะ มันมีปัญหาจนบางทีคุณอึดอัด คุณไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่รู้จะทำยังไง หรือว่า8ดาบอีกที ช่วงนี้คุณอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะ เจ็บป่วยไม่สบายก็เป็นได้นะ ชาวราศีกันบอกเลย เดือนนี้เป็นเดือนที่หนักหน่วงสำหรับคุณไหม หนักหน่วงอยู่พอสมควรค่อนข้างจะเยอะนะคะ หรือไพ่8ดาบอันนี้อาจจะเป็นตัวลูกคุณที่ไม่สบายก็ได้ คุณจะต้องไปดูแลลูกนะคะ ไปดูแลลูกนะ ปัญหาของคุณนะ ช่วงนี้โอเค อันนี้คือชาวราศีกันนะ เดี๋ยวมาดูว่า <coughs> ไพ่โดยรวมเป็นอย่างไร ไพ่โดยรวมเมื่อกี้พูดไปแล้วนะ ไพ่แต่ละอย่างแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูพลังงานไพ่นะคะ อยากบอกอะไรคุณบ้างในเรื่องของการงานเนาะ การงานของชาวราศีกันนะ เจาะลึกให้ละกัน การงานของคุณเขาบอกว่า ช่วงนี้คุณทำงานเพราะว่าเป็นงานที่คุณรักนะคะ งานที่คุณรักนะคะ <coughs> เพราะว่าคุณรักงานที่ทำงานที่คุณรัก รักงานที่ทำนะคะ แต่ว่าบางทีบางอย่างปัญหาอุปสรรคมันค่อนข้างจะเยอะ ไพ่สี่ดาบเข้ามาบางทีคุณก็แบบเหนื่อยกับงาน คุณก็อยากนิ่งๆเฉยๆ นิ่งๆเฉยๆ ไม่ทำไมนะคะ บางทีบางอย่างก็ หรือในเรื่องของการงานบางทีคุณต้องรู้จักนิ่งให้เป็นนะคะ คุณต้องรู้จักนิ่ง ไม่ว่าปัญหาอุปสรรคอะไรเข้ามา บางทีบางอย่าง มันไม่สามารถแก้ไขได้ทุกอย่างนะคะ คุณต้องรู้จักนิ่งให้เป็น แล้วก็สักวันหนึ่งคุณก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่คุณมุ่งหวังและก็ตั้งใจไว้นะคะ แล้วก็ไพ่6เหรียญเข้ามาในเรื่องของการงานบางทีคุณก็จะต้องรู้จักแบ่งงานให้คนอื่นช่วยทำบ้างนะ ถ้าไพ่มองแบบนี้นะ ให้คนที่เป็นบางคนอาจจะมีลูกน้อง บางคนอาจจะมีเจ้านาย บางคนอาจจะมีคนรอบข้าง บางทีงานบางอย่างอย่าหอบไว้คนเดียวนะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียว แบ่งให้คนอื่นเขาทำบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นผลดีกับคุณนะ งานบางอย่างให้คนอื่นเข้ามาช่วยเหลือบ้าง อะไรบ้าง แล้วมันจะดีขึ้นนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของชาวราศีกันนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ การเงินของชาวราศีกัน ได้ไพ่ Wheel of Fortune มันเป็นช่วงกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินถามว่าโอเคมันไปได้ไหมมันไปได้ ในเรื่องของการเงินน่ะ บอกเลยกงล้อแห่งโชคชะตานำพาการเงินของคุณจะมาจากเรื่องของการมุ่งมั่นทำงานนะคะไม่ว่างานอะไรเข้ามาช่วงนี้คุณแบบถ้าคุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนั่นแหละคือมันจะส่งผลถึงการเงินของคุณนะคะแต่ว่าการเงินของคุณน่ะ บางทีมันก็ยากที่จะบอกใครอ่ะยากที่จะบอกใครว่า เฮ้ยฉันมีปัญหาเรื่องการเงินนะอะไรเงี้ย คุณต้องเก็บไว้บางทีไม่อยากบอกใครไม่อยากเล่าบอกใครว่าคุณมีปัญหาการเงินนะคุณก็จะอยู่ในมุมของตัวเองและคิดเองนะคะคิดหาเงินเองคิดทำเองนะคะบางทีคุณต้องคิดจัดการวิธีการหาเงินนะของคุณคิดเองนะคะไม่สามารถที่จะบอกใครได้ ขออีกหนึ่งใบได้ไหม ในเรื่องของการเงินอะ ไพ่บอกว่าโอเคคุณอาจจะได้ โชคลาภรางวัล ใหญ่นะคะหรือว่าเงินก้อนหรือสิ่งที่ไม่คาดคิดคาดหวังเข้ามานะคะในเรื่องของการเงินนะมันถึงจะมาช่วยคุณได้นะคะ อ่ะมาดูซิว่าโชคลาภจะมีไหม โชคลาภของชาวราศีกันนะ โชคลาภชาวราศีกันนะ โชคลาภของคุณจะมาจากจะมีคนนำมาให้ ว้าวได้ไพ่ The World The World แบบนี้โชคมีลาภโชคลาภอาจจะมาจากแดนไกล ได้ไพ่5ดาบ ได้ไพ่ Justice จะมีคนนำโชคลาภมาให้โชคลาภของคุณนะคะ ได้มาจากคนที่ อาจจะอายุน้อยกว่านะคะนำโชคลาภมาให้นะคะได้ไพ่ The World เข้ามานะคะอาจจะมีโชคลาภนะคะโชคลาภมาจากทางไกลหรือมาจากเรื่องของการเดินทางก็ได้หรือมาจากทางไกลก็ได้แต่โชคลาภของคุณ จะไม่ได้มาจากคน ใกล้ตัวหรือผู้หลักผู้ใหญ่นะอาจจะมีคนอายุน้อยกว่ามาให้ แต่ทุกอย่างมันก็ยังเป็นสิ่งที่ balance กันหมายถึงว่า ต่อให้คุณได้โชคลาภมา ทุกอย่างมันต้องตั้งอยู่ในขึ้นกับความ balance ความพอดี ความซื่อสัตย์ความซื่อตรง นะคะคุณถึงจะได้มานะคะโอเคนี่คือในเรื่องของโชคลาภนะชาวราศีกันมาดูเรื่องของสุขภาพหน่อย <coughs> สุขภาพของชาวราศีกันนะ สุขภาพของชาวราศีกันช่วงนี้สุขภาพชาวราศีกันบอกเลย ถามว่าเหนื่อยไหม ก็เหนื่อย แต่คุณต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ แล้วก็ ไพ่เมจิเชียนเข้ามา มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ บางที สุขภาพของคุณมันอาจจะย่ำแย่ แต่คุณก็ต้องดูแลตัวเอง รักตัวเองให้เป็นนะคะ เนาะ ถึงจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อะ มาดูในเรื่องของความรัก ความรักของชาวราศีกัน ความรักสำหรับคนโสด คนโสดชาวราศีกันนะ จะเป็นยังไงบ้าง คนโสดชาวราศีกัน คนโสดช่วงนี้คนโสดชาวราศีกันจะมีคนเข้ามาหาคุณ เป็นคนที่จะจิตใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือ เข้ามาคอย ช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะ แต่ มีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาด้วย นะคะ แต่ถามว่า เขาอาจจะมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นคุณอยู่ก็ได้นะคะ ในคนโสดนะ ฉะนั้นก็ดูกันไปค่ะ บางคนเขาอาจจะเข้ามาแค่เป็นคนที่ช่วย support ในเรื่องของการงานเฉยๆนะคะ เนาะ แต่จริงๆเขาอาจจะมีอะไรอยู่ ซ่อนเร้นอยู่ลับหลังอยู่นะคะ เอามาดูคนที่มีคนคุยค่ะ สำหรับท่านที่มีคนคุยชาวราศีกันนะ ราศีกันคนที่มีคนคุยนะ ช่วงนี้คุณอยู่ในมุมของคุณอะ แล้วก็มีไพ่แฮงแมนเข้ามา คุณยังมีพันธะมีภาระ มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างไพ่วิวออก คุณก็เลยปล่อยให้เป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพาเลย ได้ไพ่หนึ่งเหรียญเข้ามาด้วย นะคะ ชาวราศีกันได้ไพ่สอง ไม้เท้า คุณก็เลย <coughs> คนที่คุณคุยอยู่เขาเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นในเรื่องของการทำงานนะคะ เขาเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ซื่อตรงนะคะ เขาเป็นคนที่จริงใจนะคะ เป็นคนที่จริงใจ แล้วก็แต่ตัวคุณอะ ช่วงนี้ยังมีคนที่คุณคุยอยู่นะ คุณยังมีภาระมีพันธะมีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาคุณมุ่งมั่นหาเงินอะนะคะ ในเรื่องของความรักคุณก็เลยเหมือนว่า ปล่อยให้เป็นไปตามกงล้อแห่งโชคชะตานำพาเลย ว่าจะยังไงนะคะ แต่ช่วงนี้คุณมุ่งมั่นหาเงินนะคะ นะ โอเค อาจจะพันธะเยอะภาระเยอะนะคะ ไม่เป็นไร ก็ คุยกันไปค่ะ คอยช่วยเหลือกันไป มาดูสำหรับคนมีคู่ชาวราศีกันเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่ชาวราศีกันนะ คนมีคู่ชาวราศีกัน ได้ไพ่ใบเดิมออกมาอีกแล้ว ช่วงนี้คุณก็ยังมุ่งมั่นในเรื่องของการหาเงิน คุณคิดว่าสักวันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ แล้วก็ช่วงนี้คุณอาจจะขัดสนในเรื่องของการเงินนะคะ บางทีบางอย่างในเรื่องของชีวิตคู่คุณเลยนิ่งๆ คู่ของคุณเขาก็เป็นคนใจดีนะ แต่เขาก็ เหมือนเขาก็มีพันธะมีภาระอะไรที่เขาที่ต้องทำลับหลังของคุณนะคะ ไพ่เก้าดาบเข้ามานะคะ เขาก็มีเรื่องให้คิดเยอะคิดมากปวดหัว นะคะ แล้วก็ เขาก็อยากมีเงินเยอะๆ มีเงินเก็บเยอะๆนะคะ สุดท้ายนะคะ คุณได้ไพ่ Justice เข้ามานะคะ สำหรับเรื่องความรักนะ คุณเอาแต่พอดีนะคะ ไม่ต้องอะไรเยอะ ไม่ต้องคิดเยอะ ไม่ต้องคิดมาก ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่คุณอยากจะอยู่ใน หมวดมุมของตัวเองนะคะ อยากให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น อยากมีเงินเยอะๆนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ แล้วก็คู่ของคุณเขาอาจจะช่วยคุณได้ไม่เยอะเท่าที่ควรนะคะ ก็ในเรื่องของความรักคุณก็เลยบอกว่า อาศัยความซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกัน แล้วก็ อาศัยความพอดีนะคะ ให้มัน balance กับชีวิตที่อยู่ได้ นะคะ ช่วงนี้เนาะ ในเรื่องของความรักก็ปล่อยไป ปล่อยไปหมายถึงว่าก็ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สิ่งไหนช่วยได้ สิ่งไหนช่วยไม่ได้นะคะ เนาะ บางทีมันบางอย่างมันจะแบบ ช่วยให้ได้ทุกอย่างกันก็ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือในเรื่องของความรักเนาะ ต้องขึ้นอยู่กับความพอดีค่ะ ซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อกันดีที่สุดแล้วนะคะ อ่ะ มาดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีกันบ้างในช่วงนี้ นะคะ ขอ2ใบ ในช่วงนี้นะคะไพ่แนะนำในเรื่องของ การใช้ชีวิตนะคะ บางทีบางอย่างคุณอย่าใช้ชีวิตให้มัน หรูหราฟุ่มเฟือยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกว่าให้คุณรู้จัก จัดระเบียบ นะ จัดระเบียบชีวิตตัวเองให้ได้นะ บางคนแบบ มั่วไปหมดอะไรก็อยู่ด้วยกันหมดกองด้วยกันไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาบอกให้คุณหันมาจัดระเบียบชีวิตของตัวเองให้ได้ จัดระเบียบชีวิตของตัวเองให้ได้แล้ว บางสิ่งบางอย่าง ช่วงนี้คุณอาจจะแบกภาระค่อนข้างจะเยอะ แบกภาระค่อนข้างจะเยอะ แบกเรื่อง ในเรื่องรถ ในเรื่องบ้าน ในเรื่องทรัพย์สมบัติ ในเรื่องอะไรเงี้ยนะคะ อาจจะแบกเป็นเดอะแบกนะคะ แบกไว้เยอะนะคะ แบกเรื่องเงินเงินทองทองไว้เยอะ ทั้งๆที่ตัวเองไม่มีอะไรเลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่มันหนักเกินไป ควรจะปล่อย ดีไหม ถ้าปล่อยแล้วชีวิตคุณสบายขึ้น ชีวิตคุณดีขึ้น คุณก็ควรจะปล่อยนะคะ เนาะ อันนี้เป็นไพ่เขาแนะนำนะคะ บางอย่างอะ ปล่อยวางได้หรือปล่อยลงได้ ปล่อยได้ก็ควรจะปล่อยนะคะ ชีวิตไม่ควรจะแบกอะไรมากเกินไป แล้วก็จัดระเบียบชีวิตให้ดีนะคะ การเริ่มต้นใหม่ไม่สายนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันไม่สามารถที่จะแบกไปได้ตลอดนะคะ นี่คือชีวิตของคนเนาะ อันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกันย์โชคดีมีความสุขตลอดไปนะคะ แล้วก็ ขอให้ตั้งสตินะคะ สิ่งไหนแก้ไขได้แก้ไขนะคะ โอเค แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ